คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นความชอบส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามช่องคนเหนือดวง Channel นะครับ จะเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับเจอกันทีไรผมก็มีแนวทางดีๆมาฝากนะครับ เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ แนวทางดีๆจากคนเหนือดวง Channel นะครับ แนวทางการเสี่ยงโชคของคนเหนือดวง Channel นะครับ ใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค หวยฮานอยนะครับ ตัวปกติแล้วก็ตัว VIP นะครับ คนเหนือดวง Channel จะใช้เลขตัวชุดชุดเดียวกันนะครับ ในการเสี่ยงโชคนะครับ มาดูแนวทางของวันนี้บ้างครับ วันที่หนึ่งเดือนสี่ หกสี่นะครับ ตัวปกติแล้วก็ VIP นะครับ ว่าคนเหนือดวงให้ตัวไหนนะครับ ผมให้วิ่งลูดนะครับสามและเจ็ดนะครับสองตัวนะครับสามและเจ็ดนะครับ ใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชควันนี้นะครับ ตัวเน้นบ้างครับ ตัวเน้นผมให้ สามหนึ่ง สามสอง สามเจ็ด แล้วก็สามแปดนะครับ ชุดแรกนะครับ ชุดที่สองครับ ผมให้เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ดหกนะครับ สองชุดนี้นะครับ ใช้เป็นแนวทางนะครับ ในการเสี่ยงโชคไปกับบนล่างด้วยนะครับ ที่สำคัญด้วยวิ่งนะครับ วิ่งวิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ ก่อนจากกันไปเช่นเคยนะครับ คนเหนือดวง Channel ก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ โชคดีในการเสี่ยงโชคนะครับสำหรับฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย VIP นะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ชอบแนวทางที่คนเหนือดวงให้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ กดรูปกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางดีๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ